สวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนครับสวัสดีตอนช่วงเช้าเช้านะครับวันนี้ก็ไปดูนากันนะ นี่ก็แปลงนี้ผมดูเสร็จแล้วแหละนะฮะผมก็เดี๋ยวต้องมาแซมอะไร ให้เรียบร้อยนะครับมีน้ำละมีน้ำได้แซมแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวไปดูแปลงต่อไปกันต่อแล้วกัน ครับผม ไปกันครับ มาดูอีกแปลงหนึ่งครับผม บรรยากาศช่วงเช้าๆนะครับผม น้ำเต็มสระเลยครับทุกคน น้ำเต็มสระเลยนะครับ นี่ครับน้ำเต็มแล้วนะครับสำหรับสระนี้ บรรยากาศช่วงเช้าครับบรรยากาศดีมากครับทุกคนดู บรรยากาศช่วงเช้าๆนะครับผม อันนี้ไม่ค่อยมีน้ำเลยน่าจะไหลลงมาหาสระหมดนะครับ มาอัปเดตอันนี้ต่อครับผม คือหน้าแปลงนี้เหลือ วิกนี้ครับมันไม่ค่อยสมบูรณ์อะไรเท่าไหร่เห็นไหม นี่น้ำมันลอกนะครับมันก็เลยเหลืองๆนิดนึง เหมือนกับฝั่งนี้ครับ เห็นไหมเหลืองๆเลยน้ำก็ไม่ไม่มีครับมันจะรั่วตรงนู้นนะทุกคน เมื่อไหลลงสระถ้าน้ำสระเต็มน้ำตรงนี้ก็มีครับ ส่วนตรงนี้ครับโอเคเลยครับปิดไว้ละเรียบร้อย มีน้ำเต็มบึบแล้วนะครับสำหรับวิกนี้โอเคเลยครับผม สนามสนามบัตรไม่เอาปูน โอเคเลยนะฮะสำหรับ แปลงนี้วิกนี้ ไม่ต้องเสพอะไรมากมาย โอเคอยู่ ช่วงเช้าแบบนี้ก็เดินดูนาครับผม ว่ามันมีโรคมีอะไรหรือเปล่านะครับ ถ้ามีโรคมีราแบบเอาโอน เอาฮอร์โมนฮอร์โมนมาฉีดนะครับ ปิดน้องปิดน้ำไว้แล้วเรียบร้อยมีน้ำอยู่ครับ โอเคอยู่แปลงนี้ครับผม นี่ก็ต้องแซมครับติดถนนแซมหมดเลยนะทุกคนต้องแซมให้หมดนะนู่น นี่ครับเป็นไหม ต้องมาแซมนะครับมีน้ำแล้ว นี่เป็นอะไรเหลืองๆไม่รู้นะดู น่าจะมีปุ๋ยเยอะหรือเปล่าเดี๋ยวลองไปดูหน่อยเหลืองๆน้ำเนี่ยเป็นอะไร น่าจะนกจะมาอยู่ตรงนี้เห็นไหม ต้องมาเดินดูอย่างนี้แหละครับ บางชาวบ้านก็ขี่รถดูไร่ดูนาครับช่วงเช้า ใบมันเริ่มเหลืองแล้วนะครับมันขาดอาหารอะไรบางอย่าง ครับผม ฝั่งนี้ไม่เป็นไรครับ ดูนาครับผม กับบรรยากาศช่วงเช้าครับ ก็โอเคอยู่ครับงอกโอเคอยู่ แต่มันมีร่องตรงกลางเห็นไหมทุกคนเนี่ย เนี่ยร่องเลยนะ เนี่ยตรงนี้มันลึกนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับผม นะวิกนี้ไทยเอาสองทั้งสองรอบเลยนะ มันก็เลยมาสูงตรงข้างนะครับ มีน้ำโอเคอยู่ครับผม ประมาณนี้แหละ บรรยากาศช่วงเช้าๆนะครับผม เจอกันคลิปหน้าครับจุงการไลน์สวัสดีครับ